เกรทวรินทรร่ายยาวความในใจได้รับบทขุนหลวงท้ายสระ เรียกได้ว่าจบบริบูรณ์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับละครพรหมลิขิตที่กวาดคำติชมจากแฟนละครไปไม่ใช่น้อยและอีกหนึ่งนักแสดงตัวละครสำคัญของเรื่องนี้คือเกรทวรินทรที่รับบทเป็นขุนหลวงท้ายสระโดยเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ร่ายยาวความในใจถึงผลงานเรื่องนี้ว่า #พรหมลิขิตขอบันทึกไว้ว่าเป็นละครที่แต่งตัวนานที่สุดขนลุกที่สุดบทยาวที่สุดพูดยากที่สุดและพูดตรงบทที่สุดแล้วรู้สึกเป็นเกียรติแก่ตัวเองและวงตระกูลมากครับสำหรับบทนี้งานนี้เราตั้งใจทำในหน้าที่ของเราอย่างเต็มที่แล้วได้รับการชื่นชมการพูดถึงในแง่ดีที่เป็นส่วนใหญ่นั้นทำให้ผมภาคภูมิใจกับผลงานรู้สึกใจฟูรู้สึกอิ่มเอมรู้สึกคุ้มค่ากับเวลาและความทุ่มเทที่ตั้งใจทำลงไปกราบสมเด็จพระที่นั่งท้ายสระหรือสมเด็จพระสันเพชรที่ 9 ด้วยหัวใจครับทั้งนี้ทั้งนั้นผมเป็นแค่ส่วนหนึ่งของละครที่ถูกผู้จัดและทีมงานทุกฝ่ายคอยผลักดันอยู่เบื้องหลังอย่างเต็มกำลังไม่ว่าจะเป็นช่อง3พระราม4พี่หน่องผู้จัดพี่นายผู้กำกับและทีมผู้ช่วยที่คอยผลักดันระมัดระวังเรื่องบทให้ผมพี่เอ๊ะหน้าพี่อิงผมทีมไฟทีมงานที่คอยดูแลทุกๆอย่างทีมเสื้อผ้าที่คอยต่อปากต่อคำทีมพ็อปสำหรับพลังที่มองไม่เห็นสวัสดิการอาหารเติมน้ำทีม PR ของกองและทางช่องฟิลเตอร์ฟิลใจหน้าใสกิ๊กทั้งหมดนี้เลยครับกราบงามๆจากใจครับ ที่สุดแล้วนักแสดงร่วมทุกคนเลยพี่โป๊ปน้องเบลที่เราเคยทำงานด้วยกันแต่ในวันนี้ตัวผมเข้ามาทำงานในอีกบทบาทหนึ่งทำให้ได้มองพี่โป๊ปน้องเบลในอีกมุมมองหนึ่งได้เห็นเสน่ห์ฝีมือและเคมีของทั้งคู่ทำให้ผมเข้าใจเลยว่าทำไมคู่นี้มี FC มากมายยิ่งนักนางเด่นเอ้ยน้องเด่นคุณถึงจะพูดจาควบคุมไม่ค่อยได้แต่ก็เป็นน้องที่น่ารักมากและฝีมือดีเลยทีเดียวชมนะชมนะและทีมอยุธยาบอยแบนด์ทุกคนที่ร่วมส่งมอบพลังและร่วมรบในทุกๆฉากข้างเคียงเราขอบคุณ FC ของผมทุกคนเลยสำหรับกำลังใจขอบคุณกำลังใจอีกมากมายในโลกโซเชียลที่ไม่เคยพบเจอกันขอบคุณแฟนๆละครที่จากบุพเพที่เหนียวแน่นครับรักหนาอเจ้าอ่านแล้วใจฟูมาก